สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องของเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเซลตุ้ยจะพามารถดูรถนะครับผมก็คือวันนี้นะครับรถจะมีส่งมอบทั้งหมดสามคันเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ในรุ่นของตัวสี่ประตูนะครับ เกรดตัว Z นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับของตัวเตี้ยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นรถโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตรงนี้ถ้าใครสนใจรุ่นไหนก็ลองทักมาถามดูได้นะครับ เพราะว่าปีโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ยังมีพอเหลือให้เลือกอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดตัว Z นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ ตาไฟก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ ฟิล์มติดเรียบร้อยใส่กันสาดนะครับ พร้อมแต่งนะครับ ตัวนี้คือแม็กในรุ่นของเกรดตัว Z ก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดฮิตแล้วก็ยอดนิยมมากนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้เป็นเบาะหนังนะครับ แต่เป็นรถตัวเตี้ยนะครับ ก็จะเป็นในรุ่นของเกรดตัว Z นะครับนะครับ เป็นท็อปสุดเลยนะครับ นี่นี่มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหม นะครับ อันแรกผ่านไปนะครับสำหรับ วันนี้ก็ส่งมอบทั้งหมดสามคันฤกษ์ดีครับผมวันที่สิบหกวันหวยออกด้วยนะครับ นี่ใครอยากตามป้ายแดงก็ดูเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับจะเป็นในรุ่นของตัวยกสูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโมเดล สองพันยี่สิบสี่ สวยมากนะครับผมบอกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเกรดของตัวยกสูงเกรดตัว Z เห็นไหมครับ ตาไฟสวยๆนะครับ มีไฟ daylight แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นในรุ่นของสีขาวมุกนะครับ กระจังหน้าก็ เป็นลักษณะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ออกแบบมาเพื่อลดแรงลมนะครับ aerodynamic นะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกเป็นในรุ่นของ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ จะส่องสว่างนะครับไกลนะครับ ถ้าเป็นในเกรดของตัว แอล ดี เอ จะเป็นในหลอดของไฮโดรเจนนะครับ ผมบอกเลยว่าตัว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยหน้าตาไฟสวยมากนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปในส่วนของฝากระโปรงแล้วก็กระจังหน้านะครับ สังเกตว่าตัวนี้นะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ขีดริ้วกระจังหน้าตัวนี้ก็จะออกแบบมาเพื่อลมตีขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปเพื่อลดแรงลู่ลมได้ดีมากเลยนะครับ เพื่อลดแรงเสียดทานของลมนะครับ ตัวนี้ทำการเปลี่ยนแม็กนะครับ ในรุ่นของตัว อ่า สี่ประตูนะครับ เกรดตัว Z ตัวนี้นะครับ ใส่แม็กเป็นแม็กสิบแปดนะครับ แม็กสิบแปดยางนะครับ ก็คือตัวนี้ใส่เป็นแม็กยางของเลนโซ่เลยอ่ะโทษทีนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กยี่สิบนะครับ แม็กยี่สิบเลยนะครับ แม็กยางจะเป็นของเลนโซ่สวยๆดำๆนะครับ ซึ่งแม็กดำใส่ครอบปั๊มเป็น ไฮอ่าแคปร่านะครับ ใส่เป็นน็อตเดิมขอบยี่สิบตัวนี้ดูจะเต็มซุ้มล้อมากเลยเห็นไหมเห็นไหมครับทุกทุกคนดูนะครับ รถจะเหมือนคล้ายๆเป็นออกสไตล์ตัว V-Cross เลยตัดขาวมุกตัดดำนะครับ ตัวนี้ ดูแบบกลมกลืนมากสวยนะครับสำหรับตัวยกสูงตัวนี้ อันนี้ไม่ได้ทำการโหลดนะครับ เพียงแค่ใส่ในส่วนของแม็กขอบยี่สิบก็ดูเต็มซุ้มแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่กันสาดกันสาดกันลองมือเปิดนะครับ แจ๋วๆเลยนะครับ แบบนี้สวยๆ นะครับ ภายในนี่ผมให้ดูภายในปี สองพั พันยี่สิบสี่นะครับที่เปลี่ยนไปก็จะมีแผงของแผงประตูตรงนี้ก็จะมีดีไซน์นะครับออกแบบก็เป็นคล้ายๆสามมิตินะครับจับรูปดูก็สวยงามนะครับแล้วก็ส่วนของพวงมาลัยนะครับก็จะมีตรงสี่เหลี่ยมสีสุที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับจะเพิ่มเข้ามานะครับในรุ่นของตัวนี้ก็จะมีปุ่มสองปุ่มเพิ่มมาอยู่ที่หน้าจอนะครับอันนี้จะเป็นตัว Z Auto นะครับลายเบาะก็จะเป็นเบาะหนังคูแม็กนะครับลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับในรุ่นของเกรดตัว Z บางทีลูกค้าคนไหนอยากได้ก็ยังพอมีให้ดูนะครับในรุ่น สองพันยี่สิบสาม แต่ตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบสี่ แต่ผมให้ดูไฟท้ายนี่เห็นไหม ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับก็เป็นตัวโมเดล สองพันยี่สิบสี่ นะครับเห็นลูกค้าหลายท่านถามว่าถ้าเป็น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสาม มีอะไรแตกต่างกันบ้างก็จะมีด้านหน้าด้านหลังนะครับส่วนของไฟท้ายแล้วก็ภายในจะแตกต่างกันบางรุ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกรดตัว Z นะครับเมื่อกี้ก็จะเป็นเกรดตัว Z นะครับแต่เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม เนาะคันแรกคันข้างหน้าเห็นไหมครับ แต่อันนี้จะเป็นตัวยกสูงอันนี้จะเป็นตัว เตี้ยนะครับคันนี้ถูกประกบด้วยนี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโมเดล สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันนะครับแต่เป็นรุ่น cab นะครับ cab นะอันนี้ทำการใส่แม็กจัดทรงเรียบร้อยนะครับใส่สเต็ปยางหนาซิ่งซิ่งพร้อมใช้งานเลยนะครับก็ด้านหน้าเหมือนเดิมครับในปี สองพันยี่สิบสาม ด้านหน้าตาไฟก็ยังเป็น daylight อยู่ด้านล่างอยู่นะครับถ้าเป็น สองพันยี่สิบสี่ daylight อยู่ด้านบนนะครับอันนี้เป็นรุ่นของเกรด แอล ดี เอ นะครับ เขี้ยวจะเป็นชุบโครเมียมแบบนี้มีเขี้ยวนะครับถ้าเป็น แอล ดี เอ นะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกเป็นหลอดไฮโดรเจน นะครับอ่ะตัวนี้นะครับเป็นไฮโดรเจนนะไม่ได้เป็นไฟตัดหมอกส่วนของ daylight นะครับแม็กตัวนี้ก็จัดมาหล่อๆเลยนะครับโหลด ก็ใส่ยางหนานะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับยางก็รัดเข้าไปนะครับแม็กขอบสิบแปดตัวนี้จะเป็นแม็กส่วนของ คอสมิกนะครับคอสมิกเลยแข็งแรงทนทานใช้งานนานๆไปเลยนะครับใส่น็อตล้อสีไทเทนะครับครอบคลุมสีดำเนี่ยมากับคอสมิกแถมมาให้อยู่แล้วนะครับครอบปั๊มเป็นส่วนของลาย Kevlar นะครับคาร์บอน นะครับขนาดยางตัวนี้จะรัดด้วยยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะครับขอบสิบแปดลายยางแบบนี้มีร่องลึกๆสวยๆเลยนะครับไม่ดังนะครับใช้งานยาวๆนะครับตัวนี้จะเป็นแคป นะครับไม่ใส่คิ้วกันศาสตร์เพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่ใส่คิ้วกันศาสตร์หรือว่าใส่แม็กมันจะดูไม่สวยนะครับถ้าใส่แม็กแล้วจะไม่ใส่คิ้วกันศาสตร์นะครับแล้วก็มาดูส่วนของครอบมือเปิดนะครับตัวนี้ ก็ใส่ครอบเข้าไปสวยๆชุบโครเมียมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแคปเปิดได้นะครับหลังกระบะตัวนี้ถามว่าอะไรอันนี้ก็จะคือกันชนนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่ใส่แม็กแล้วก็แม็กแต่งแล้วก็โหลดนะครับเขาจะให้ถอดกันชนให้นะครับเพื่อ อ่ามันจะได้ดูสวยๆตูดมันจะไม่ยาวนะครับด้านหลังตัวนี้ก็แม็กเข้ากันนะครับเสมอซุ้มไม่เกินนะครับอันนี้คือเสมอซุ้มเลยนะครับตัวนี้ไม่ล้นไม่ล้นนะครับเห็นไหมนะครับไฟท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอันนี้เนี่ยครับเห็นไหมพอถอดกันชนท้ายมันจะดูสวยเลยถ้าเราใส่แต่กันชนท้ายมันจะยื่นออกมา มันจะดูไม่สวย นะครับอันนี้ถ้าให้สวยนะครับผมบอกเลยว่าไป ส่วนของถอดยางอะไหล่ออกแจ่มเลยนะครับแล้วก็ลดความหนักได้นะครับวันนี้นะครับที่ผมมาดูนะครับก็มีให้ดูทั้งสามรุ่นเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่คนไหนอยากได้รถเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันยี่สิบสี่ สามารถทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ก็ยังพอมีรถให้ลูกค้าได้เลือก อยู่เป็นบางรุ่นนะครับลองทักมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ หรือว่าทางเพจ Facebook ของเซลตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับเซลตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิงยนต์สาขาพิมายนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยว่ามีตัวเก่าตัวไหนนะครับหรือว่าจะชมเป็นรถตัวใหม่ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับลูกค้าคนไหนสนใจหรือว่าอยากสอบถามก็ทักมาได้เลยนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็อากาศเย็นแล้วนะครับฝากให้ลูกค้าทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ